สวัสดีครับซันนี่ Runstop ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการเปิดกล่อง KONI นะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่า โอเค packaging ของ KONI เนี่ย ข้างในเราแถมอะไรบ้างนะครับ นอกจากโช้ค โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็อันนี้ผมก็หยิบโช้คของ Beetle มานะครับ เป็นโช้คหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น packaging กล่องเล็ก ก็แล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็จะมีกล่องใหญ่นะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าตัวฉลากข้างหน้าเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมีชื่อรุ่นบอก มีโมเดลบอก แล้วก็มีปีบอกนะครับ โอเค แล้วเราก็เปิดขึ้นมาอ่าชิ้นส่วนแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเอ่อแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีน็อตให้นะครับ เป็นแพคเกจิ้งแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโช้ค แต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีโช้คหนึ่งกระบอกต่อหนึ่งกล่องนะครับ ก็ในโช้คก็จะมีตา บี เจ นะครับ แล้วก็ serial number ของโช้คใส่ไว้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบรับประกันของทางเรานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือหลังจากที่เราทำการซื้อและติดตั้งเสร็จเนี่ยเราต้องกรอกนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาทางร้านค้าที่เราซื้อไว้ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคโช้คมันมีปัญหาหรือว่ารั่วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเอาเนี้ยมายืนยันได้ ส่วนเรื่องเงื่อนไขเนี่ยก็สามารถมาดูที่ข้างหลังตัวใบรับประกันได้นะครับต่อไปก็จะมีอ่าโอเค มีสติกเกอร์แถมให้นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นโช้ครุ่นอื่นนะครับ ก็จะมีแค่สติกเกอร์อ่าพอเหมาะนะครับ พอมือตัวใบเดียว แต่อันนี้จะเป็นตัวโช้คคลาสสิก มันก็เลยจะมีสติกเกอร์คลาสสิกมาให้ด้วยนะครับ มีอะไรเอ่ยโอเค สุดท้ายแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการติดตั้งโช้คนะครับ มีไว้ให้เพื่อที่จะง่ายต่อการติดตั้งด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คร่าวๆของแพคเกจิ้งของโช้คนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปในช anel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ